สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปรินจะมาแบ่งปันเทคนิคนะคะ วิธีการเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณปรารถนาค่ะ นั่นก็คือเรียกวิธีการนี้ว่านิยามความสำเร็จหรือสโลแกนความสำเร็จประจำตัวของเพื่อนๆค่ะ เคยสังเกตไหมคะในหลักการตลาดเนี่ยสินค้าที่จะโด่งดังติดหูนะคะ โฆษณาที่ดีเนี่ยมันจะต้องมี copywriter หรือว่ามีสโลแกนของสินค้า ที่เราเคยได้ยินกันเยอะแยะเลยอะไรบ้างคะ เท่าที่ปรินนึกออกนะ ตื่อดื้อดื้อนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะคะ ตื่อดื้อดื้อมีทุกสิ่งให้เลือกสรรอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจับเสือใส่ถังพลังสูง อ่า ประมาณนั้น ฉะนั้นนะคะ ตัวเราเองนะคะ ควรมีสโลแกนประจำใจประจำตัวด้วยนะคะ โดยที่เราเอาความมุ่งมา่ปรารถนาหรือเป้าหมายชีวิตนะคะ มาสรุปย่อให้สั้นๆ เหมือนคำขวัญประจำจังหวัดประมาณนั้น เช่น ถ้าเพื่อนๆอยากร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง มีความรักที่สดชื่น มีการงานที่รุ่งเรืองประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะสรุปมาว่า รวยร้อยล้าน งานรุ่งรักเลิศ อย่างนี้ นี่นี่ชีวิตฉันเป็นแบบไหน อ๋อ ชีวิตฉันรวยร้อยล้าน งานรุ่งรักเลิศ เออ หรือบางคนสุขภาพใช่ไหมคะ รวยแล้วสุขภาพต้องดีด้วยค่ะ อาจจะบอกว่าร่ำรวยเงินล้าน การงานรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง อย่างนี้ก็ได้นะคะ บางทีมันอาจจะแบบเข้าไปในใจเรา มันจะคล้องจองไม่คล้องจองอยู่ที่เราจะออกแบบได้เลย เพื่อนๆลองออกแบบดูนะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไง คือคำ keyword สั้นๆเนี่ย มันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกได้ดีค่ะ หนึ่งแล้วนะ สื่อสารได้ดี สองค่ะ พูดได้บ่อยๆ มันเป็นเหมือนคำสรุปนะคะ เป็นเหมือนหัวใจคาถาของเราเอง สามค่ะ ใช้เป็นภาวนาได้ ภาวนาในตัวเราเช่นก่อนนอนนะคะ ก็พูดจนหลับไปเลยค่ะ หรือตอนเช้าขึ้นมาก็ภาวนาได้ก่อนเลย เห็นไหม มันจำได้ง่ายๆสั้นๆเป็นสโลแกนนะคะ อาจจะเป็นเฉพาะปีนี้ก็ได้ เพื่อนๆปรารถนาอะไรก็ท่องอันนี้ไปก่อน พอได้แล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ หรือว่าจะทำที่มันเป็นแบบใช้ระยะยาวไปเลยก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ลองทำประโยคสั้นๆประจำตัวคุณดู เป็นสโลแกนประจำตัวนะคะ ทรงพลังมากๆเลย และถ้าได้ผลยังไงกลับมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดีๆที่นำมาฝากจากทฤษฎีกลับหลังหันค่ะ